หน้าถัดไปนะครับ ทีนี้ภายในโมเดลที่เป็น well mix model เนี่ย ข้อสังเกตสำคัญนะครับ ก็คือว่า อนุภาค ที่เป็นตัวแพร่เชื้อเนี่ย สามารถถูกกำจัดได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะ กำจัดออกจากอากาศเนี่ย ผ่านทาง กระบวนการที่หลากหลายนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ as follows นะครับ อันนี้แทรกภาษาอังกฤษนิดนึงเนาะ as follow ก็คือดังต่อไปนี้นะครับ ต้องเติม s เสมอนะอันนี้หนึ่ง สองก็คือ เวลาที่ฝรั่งเขาเขียนว่าดังต่อไปนี้แล้วเดี๋ยวจะมีแบบ ข้อย่อยๆตามมาเนี่ยเขามักจะปิดประโยคด้วยโคลอนนะครับ ให้แสดงให้รู้ว่าเดี๋ยวมีอะไรตามมาเป็นข้อๆนะครับ ข้อแรก กระบวนการที่จะกำจัด อนุภาคเชื้อโรคออกไปเนี่ย ทำอะไรได้บ้างข้อแรก ระบายอากาศนะครับ อากาศภายในเนี่ยสามารถจะถูกระบายออกนะครับแล้วก็แทนที่ ด้วยอากาศสะอาด จากภายนอกนะครับ ซึ่ง ปราศจากอนุภาคที่มีเชื้อโรคอยู่นะครับอันนี้ก็คือวิธีแรกเนาะ ระบายอากาศเอาอากาศภายนอกเข้ามาเจือจางนะครับ วิธีที่2ก็คือการกรองนะครับ ก็คือเป็นการ recirculate เนาะก็คือเป็นการหมุนเวียนอากาศภายในห้องเรานี่แหละ ให้ไปผ่าน กรองนะครับ ซึ่งกรองเนี่ยมันก็จะดักจับบางส่วนนะครับของอนุภาคที่มีเชื้อโรคติดอยู่นะครับ วิธีที่3คือการ deactivate นะ deactivation ก็คือการทำให้หมดฤทธิ์ทำให้เชื้อมันตายเนาะฆ่าเชื้อนะครับ อันนี้ก็อาจจะ สลายไปตามธรรมชาติเองเลยนะ natural decay นะครับ หรือว่าใช้วิธีที่เป็นเชิง active นะครับเช่นใช้เครื่อง UVGI เนาะใช้แสง ultraviolet ฆ่าเชื้อนะครับ แบบที่เราเห็นโคมสีม่วงๆติดไว้ตรงใกล้ๆเพดานนะติดไว้ตรงผนังสูงๆใกล้ๆเพดานนะครับ ก็คือ ใช้เครื่องฆ่าเชื้อก็ได้นะครับเช่น UVGI นะครับหรือว่า มันเองจริงมันก็สลายตัวไปตามธรรมชาติเองอยู่แล้วนะครับ นี้ ไอตัวที่เป็นตัวการในการ เป็นพาหะ ของเชื้อโรคที่อยู่ใน particle อยู่ในฝอยละออง มันก็จะถูกทำลายไปนะครับ ถึงแม้ว่าอนุภาคที่เหลืออยู่ในอากาศเนี่ย ถึงแม้ว่าอนุภาคหรือว่าฝอยละอองนั้นมันยังคงล่องลอยอยู่ในอากาศเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่สามารถแพร่เชื้อได้อีกต่อไปแล้ว อันนี้นึกภาพสมมติ particle นั้นหมายถึงฝอยละอองน้ำลายที่เราจามหรือพูดออกมาใช่ไหม แล้วมันก็มี infectious material ก็คือตัว RNA หรือว่า copy ของไวรัสมันเกาะอยู่บนหยดน้ำลายของเรานะฝอยละอองน้ำลายของเราเนี่ย พอฝอยละอองนั้นวิ่งไปผ่าน UVGI นะครับ มันพวกไวรัสมันก็ถูกฆ่าใช่ไหม แต่ฝอยละอองมันยังอยู่นะ ฝอยละอองมันก็ลอยไปลอยมาอยู่ในอากาศ แต่ว่ามันไม่แพร่เชื้อ ไม่สามารถแพร่เชื้อได้อีกต่อไปแล้วนะครับไอ้คำว่า natural decay เนี่ยก็คือสมมุติถ้าเกิดฝอยละอองนั้นไม่มีเชื้อโรคอยู่ใช่ไหมแล้วมันก็ปลิวไปปลิวมา นานเข้านานเข้า เดี๋ยวมันก็ฝ่อตายไปเองเหมือนกันเนาะหรือว่ามันหยดหรือว่ามันวิ่งไปเกาะผนังอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งพออะไรล่ะโปรตีนที่หุ้มอยู่หุ้ม RNA ของไวรัสอยู่มันค่อยๆสลายตัวไปอย่างเงี้ยหรือว่าความชื้นมันหายไปเนี่ยโปรตีนที่หุ้มนั้นมันก็อยู่ไม่ได้นะพอโปรตีนหุ้มอยู่ไม่ได้ RNA มันก็หมดสภาพไปอ่ะเนาะไอ้การที่เราติดเชื้อเพราะว่า RNA มันวิ่งเข้าร่างกายเราใช่ไหมแล้วพอมันอยู่นานพอมันก็ไปจับเซลล์เราเนาะแล้วมันก็ไปก๊อปปี้ตัวเอง กลายเป็นไวรัสตัวที่2ที่3อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเราก็เลยป่วยจากการที่เรามีไวรัสอยู่ในตัว ที่มันสามารถก๊อปปี้เพิ่มตัวเองไปเรื่อยๆในร่างกายอะไรแบบนี้นะครับ โอเคเนาะก็เป็นกลไกการแพร่เชื้อของไวรัส อีกอันหนึ่งก็เป็น deposition deposition ก็คือการเกาะติดอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเนี่ยแอโรซอลนี่นะ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมันก็จะไปเกาะติดตามพื้นผิวต่างๆ จะเป็นผนังเพดานพื้นอย่างเงี้ยเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นพอมันไปเกาะติดตามพื้นผิวต่างๆ มันก็เป็นการกำจัดตัวมันเองนั่นแหละ ออกไปจากอากาศแบบไกลๆอยู่แล้วนะครับ โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ